สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม.2 ทุกคนเลย วันนี้พบกับครูดาวอีกเช่นเคยนะคะ เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับหลักการอ่านวรรณคดีและวรรณกรรมกัน พร้อมแล้ว เริ่มกันเลยค่ะ การอ่านวรรณคดีและวรรณกรรม ผู้อ่านต้องเข้าใจจุดมุ่งหมายของการแต่งเรื่องนั้นๆ ซึ่งวรรณคดีและวรรณกรรมแต่ละประเภท จะมีจุดมุ่งหมายที่แตกต่างกัน โดยสะท้อนออกมาจากเนื้อหา การศึกษาวรรณคดีและวรรณกรรมด้วยความเข้าใจ ย่อมทำให้ผู้อ่านเห็นคุณค่าของวรรณคดีและวรรณกรรมเหล่านั้น ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับความหมายของวรรณคดีและวรรณกรรมกันก่อนเลยนะคะ วรรณกรรม คืองานเขียนทุกประเภทที่ถ่ายทอดออกมาโดยใช้ศิลปะในการใช้ภาษา เช่น นวนิยาย เรื่องสั้น บทกลอน หรือบทความ ส่วนวรรณคดีนั้น คืองานเขียนที่ได้รับยกย่องว่าแต่งดี โดยใช้กาลเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเป็นผลงานอมตะ และถ่ายทอดอย่างมีศิลปะ ไม่ทำลายศีลธรรมประเพณีอันดีงามของไทย มีความดีเด่นด้านเนื้อหาและวรรณศิลป์ เช่น อิเหนา พระอภัยมณี สามก๊ก ลักษณะของวรรณคดีและวรรณกรรม แบ่งออกเป็น 5 ลักษณะเด่นๆด้วยกัน ดังนี้ วรรณกรรมมุขปาฐะ เป็นวรรณกรรมที่ถ่ายทอดกันปากต่อปาก เช่น เพลงพื้นบ้าน นิทานพื้นบ้าน วรรณกรรมลายลักษณ์ เป็นวรรณกรรมที่จดบันทึกหรือจารึกเป็นลายลักษณ์อักษรลงในใบลาน ต้นฉบับสมุดไทย หรือตีพิมพ์เผยแพร่ วรรณกรรมท้องถิ่น เป็นวรรณกรรมที่มีเนื้อเรื่อง สถานที่ เหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับบุคคล และวัฒนธรรมของแต่ละท้องถิ่น อาจถ่ายทอดกันด้วยภาษาถิ่น วรรณกรรมราชสำนัก เป็นวรรณกรรมที่เป็นผลงานของพระมหากษัตริย์ หรือข้าราชสำนัก ซึ่งหลายเรื่องได้รับยกย่องให้เป็นวรรณคดี เช่น อิเหนา พระราชพิธี 12 เดือน และวรรณคดีมรดก วรรณคดีที่บรรพบุรุษได้สร้างสรรค์ไว้และสืบทอดมายังอนุชน เช่น ไตรภูมิพระร่วง ลิลิตพระลอ รามเกียรติ์ ขุนช้างขุนแผน พระอภัยมณี ประเภทของวรรณคดีและวรรณกรรม แบ่งออกเป็น 7 ประเภทดังนี้ วรรณคดีและวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องกับศาสนา วรรณคดีและวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องกับประเพณีและพิธีกรรม วรรณคดีและวรรณกรรมที่เป็นสุภาษิตคำสอน วรรณคดีและวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ วรรณคดีและวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องกับการแสดง วรรณคดีและวรรณกรรมที่บันทึกประสบการณ์และความรู้สึกระหว่างการเดินทาง และวรรณคดีและวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องกับการปลุกใจให้รักชาติ คุณค่าของวรรณคดีและวรรณกรรม วรรณคดีและวรรณกรรม เป็นบันทึกทางสังคมและสะท้อนวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนในยุคนั้นๆ ผ่านตัวละครที่สร้างตามจินตนาการของผู้แต่ง ไม่ว่าจะเป็นพระราชา สามัญชน หญิง ชาย คนดี คนชั่ว ผู้อ่านจึงสามารถเรียนรู้สัจธรรมของชีวิตได้ จากลักษณะของตัวละครเหล่านั้น ได้ข้อคิดในการดำเนินชีวิต เช่น ความดีย่อมชนะความชั่ว รู้จักการให้อภัย และเอาใจเขามาใส่ใจเรา ดังนั้น วรรณคดีและวรรณกรรม จึงให้ทั้งความเพลิดเพลินบันเทิงใจ และช่วยกล่อมเกลาจิตใจมนุษย์ให้มีความดีงามอีกด้วย คุณค่าของวรรณคดีและวรรณกรรม พิจารณาตามคุณค่าแต่ละด้าน มีรายละเอียดดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านเนื้อหา เนื้อหาหมายถึงใจความของเรื่อง รวมถึงรายละเอียดที่ปรากฏอยู่ในเหตุการณ์ต่างๆ ประกอบด้วย ฉาก ตัวละคร เหตุการณ์ต่างๆ รวมถึงบทสนทนาของตัวละคร ด้านที่ 2 ด้านแนวคิด แนวคิดหมายถึงสารหรือความคิดสำคัญที่ผู้เขียนต้องการสื่อมาให้ผู้อ่าน เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติผ่านพฤติกรรมของตัวละคร เนื้อหา หรือเหตุการณ์ต่างๆ ด้านที่ 3 ด้านวรรณศิลป์ วรรณศิลป์หมายถึงศิลปะในการประพันธ์หนังสือให้เกิดอารมณ์สะเทือนใจ โดยใช้ถ้อยคำที่มีโวหาร สำนวนไพเราะ สามารถถ่ายทอดความคิดความรู้สึกของกวีได้จับใจผู้อ่านและผู้ฟัง และด้านที่ 4 ด้านสังคม ภาพสะท้อนชีวิตความเป็นอยู่ของคนที่สะท้อนมาจากวรรณคดีและวรรณกรรม โดยกวีนิยมแทรกไว้ในเนื้อเรื่อง เช่น ประเพณี ความเชื่อ ค่านิยม ความเป็นอยู่ การประกอบอาชีพ จึงเปรียบเสมือนกระจกสะท้อนสภาพสังคมแต่ละยุคสมัย คุณค่าของวรรณกรรมท้องถิ่น ประเทศไทยมีวรรณกรรมท้องถิ่นทุกภาค มักจารึกไว้บนใบลาน สมุดข่อย สมุดสา หนังสือบุตร ซึ่งจะถ่ายทอดวัฒนธรรม วิถีชีวิตชุมชน มีการสื่อสารด้วยภาษาถิ่นที่ใช้กันระหว่างคนในท้องถิ่นนั้นๆ มีหลากหลายประเภท เช่น นิทาน นิยาย ปริศนาคำทาย เพลงพื้นบ้าน เพลงกล่อมเด็ก นอกจากนี้วรรณกรรมท้องถิ่นยังสะท้อนคุณค่าอีกหลากหลายประการที่สอดแทรกอยู่ด้านในวรรณกรรม ได้แก่ ภาษาถิ่น มีการใช้ภาษาประจำถิ่น เป็นสื่อกลางระหว่างผู้แต่งกับผู้อ่าน สอดคล้องกับค่านิยมหรือวิถีชีวิตของคนในท้องถิ่น สำนวนท้องถิ่น นอกจากภาษาถิ่น วรรณกรรมบางเรื่องยังได้สอดแทรกสำนวนประจำท้องถิ่นด้วย ทำให้ผู้อ่านสามารถเรียนรู้วิถีชีวิตผ่านสำนวนท้องถิ่นที่มาจากวรรณกรรมได้ ฉันทลักษณ์ท้องถิ่น วรรณกรรมท้องถิ่นมีความแตกต่างจากวรรณกรรมประจำชาติ คือ ไม่นิยมรูปแบบที่ซับซ้อน รวมทั้งใช้คำศัพท์ที่ง่ายต่อการจำหรืออ่านออกเสียง การให้ความบันเทิง ความรู้ และข้อคิด วรรณกรรมท้องถิ่นมีลักษณะที่คล้ายคลึงกับวรรณกรรมประจำชาติ คือ มีทั้งวรรณกรรมเรื่องยาว วรรณกรรมคำสอน และวรรณกรรมบทเพลง มีบทบาทสำคัญต่อสังคม วรรณกรรมท้องถิ่นเป็นสื่อกลางระหว่างวัดกับชาวบ้าน ชาวบ้านที่มาวัดจะได้รับฟังคำสอนหรือเทศนาจากพระเพื่อนำไปประพฤติปฏิบัติ และการเป็นบ่อเกิดศิลปะ วรรณกรรมท้องถิ่นหลายเรื่องเป็นที่มาของจิตรกรรมฝาผนัง ทำให้ผู้ที่มาชมสามารถเข้าใจวรรณกรรมท้องถิ่นได้มากขึ้น คุณค่าสำคัญที่สุดของวรรณกรรมท้องถิ่นคือ การสร้างจิตสำนึกให้คนในท้องถิ่นรู้จักหวงแหนและอนุรักษ์สมบัติของชาติ ซึ่งบรรพชนได้สร้างไว้เป็นมรดกทางวัฒนธรรม ควรค่าแก่การรักษา สืบทอด และเผยแพร่ภูมิปัญญาไทยไว้ให้ลูกหลานในอนาคต ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับหลักการอ่านวรรณคดีและวรรณกรรม นักเรียนคนไหนที่สงสัยนะคะ สามารถทบทวนบทเรียน หรือสอบถามเพิ่มเติมมาที่คุณครูได้เลยนะคะ ต่อจากนี้เป็นกิจกรรมท้ายบทเรียน คุณครูมอบหมายให้นักเรียนเนี่ยไปสอบถามวรรณกรรมท้องถิ่นจากผู้ปกครองหรือผู้รู้ในชุมชนค่ะ โดยนักเรียนเนี่ยไปหาเพลง นิทาน เพลงกล่อมเด็ก หรือปริศนาคำทายต่างๆ ที่มีในท้องถิ่นของนักเรียนนะคะ เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ แล้วนำมาแลกเปลี่ยนกับเพื่อนในห้องเรียนในการเรียนครั้งต่อไปนะคะ ถ้าเกิดมีการใช้ภาษาถิ่น อย่าลืมแปลคำเป็นภาษาไทยมาด้วยนะคะ ทุกคนจะได้เข้าใจตรงกันค่ะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้านะคะ บ๊ายบาย